สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับมาส่งทุกๆท่านเข้านอนคืนนี้คิดดีทำดีพูดดีขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ค่ำนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระเหรียญหล่อโบราณนะครับพิมพ์รัศมีข้างฐานบัลลังก์เนื้อชินเงินนะครับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าชัยนาทนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่จะลงน้ำทองไว้นะครับจะสังเกตเห็นคราบไขนะครับผุดตัวออกมาจากด้านในขององค์พระขึ้นปกคลุมคราบน้ำทองไว้นะครับสังเกตเห็นนะครับพิมพ์ทรงนี่คมสันชัดเจนนะครับ ส่วนด้านข้างนี่สันนิษฐานนะครับน่าจะหล่อคู่นะครับได้ตัดแบ่งอีกองค์ออกไปนะครับจะสังเกตเห็นนะครับองค์นี้เป็นเนื้อชินเงินนะครับส่วนด้านหลังนี่จะเป็นหลังลายผ้านะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับรอยจานของหลวงปู่นี่จะลึกจะคมนะครับสังเกตเห็นน้ำทองนะครับ คราบไขผุดขึ้นมาจากเนื้อในขององค์พระนะครับขึ้นปกคลุมคราบน้ำทองเลยนะครับด้านบนนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ ด้านข้างนี่เราสังเกตเห็นนะครับคราบน้ำทองนี่จะขึ้นเป็นผดเป็นเม็ดกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ด้านหน้านี่ สังเกตเห็นนะครับพิมพ์ทรงนี่คมสันชัดเจนนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระเนื้อชินเงินนะครับพื้นผิวพระนี่ก็จะย่นนะครับ สังเกตเห็นคราบไขนะครับผุดขึ้นมาจากเนื้อในปกคลุม น้ำทองตลอดทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับ พิมพ์ทรงนี่คมสันชัดเจนนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์รัศมีข้างฐานบัลลังก์ เกตเห็นนะครับผมไล่เก็บรายละเอียดให้ทุกท่านได้ชมนะครับคราบน้ำทองนี่จะขึ้นเป็นเม็ดเป็นผดคราบไขนะครับ จะผุดขึ้นมาออกมาจากเนื้อในนะครับ นี่เป็นเนื้อชินเงินนะครับเกตเห็นนะครับ ร่องรอยการตัดแบ่งแยกอีกองค์ไปนะครับเกตเห็นนะครับ เพจเบญจวรรณเราออกมาให้แนวทางความรู้นะครับในเรื่องของสภาพพื้นผิว จากองค์พระและความเป็นจริงนะครับสังเกตเห็นนะครับด้านหลังนี่น้ำทองนี่ จะขรุจะขะจะยู่จะยับจะย่นนะครับสังเกตเห็นรอยจานนะครับหลวงปู่นี่ก็จะลึกนะครับ คราบไขนี่ขึ้นมาปกคลุมคราบน้ำทองหมดเลยนะครับด้านหลังนี่ก็จะเป็นหลังลายผ้านะครับ เพจเบญจวรรณเราอยากให้ทุกท่านนะครับเพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับได้ไปศึกษาจากหลายๆเพจจากหลายๆกลุ่มนะครับสังเกตเห็นรอยจานนะครับของหลวงปู่นะครับ จะลึกนะครับจะคมนะครับ ซึ่งออกมาให้แนวทางความรู้นะครับมีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายท่านนะครับ อยู่ในกลุ่มนะครับเกตเห็นนะครับสภาพคราบน้ำทองนี่จะเป็นผดเป็นเม็ดนะครับ เกตเห็นนะครับผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมออกมาทำคอนเทนต์ในช่อง YouTube นะครับ ไม่ว่าจะเป็นติติงหรือติเตียนนะครับหรือติชอบนะครับ ส่วนไหนผมผิดพลาดไปผมจะนำกลับมาพัฒนาตัวเองให้ดีกว่าเก่านะครับ สังเกตนะครับเรามาศึกษาสภาพพื้นผิวเนื้อชินเงินกันนะครับองค์นี้จะลงน้ำทองไว้นะครับสังเกตเห็นนะครับ จะครุจะขระนะครับ ให้องค์พระเป็นตัวตัดสินนะครับ มีกลุ่มมีบุคคลนะครับ เอาของสนามออกมาเล่นนะครับ เปิดแบ่งปันจับต้องได้นะครับพระหลักๆนะครับไม่มีหรอกครับมาทีเป็นถาดนะครับ ท่านต้องไปศึกษานะครับ โลกโซเชียลนี่เปิดกว้างนะครับความรู้นะครับครูบาอาจารย์หลายๆกลุ่มนะครับออกมาให้แนวทางความรู้นะครับ จะได้ไม่ต้องตกเป็นเหยื่อเขานะครับ พระหลักๆนะครับหายากนะครับ ไม่มีหรอกครับมาทีสี่สิบห้าสิบองค์นี่ครับเปิดองค์ละพันสองพัน ท่านต้องศึกษานะครับหรือว่าท่านชอบ ทางเปิดแบ่งปันจับต้องได้ท่านก็ไปทางนั้นนะครับ มันก็เหมือนกับท่านไม่เปิดโลกทัศน์นะครับสังเกตเห็นนะครับ สภาพเนื้อชินเงินนะครับพื้นผิวพระ เห็นนะครับผมไล่เก็บรายละเอียดนะครับให้องค์พระเป็นตัวตัดสินนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับผู้ติดตามนะครับทางช่องทาง YouTube นะครับ ทุกกำลังใจหรือผู้เยี่ยมชมนะครับเข้ามาชมคลิปผมนะครับ ท่านนำพระของท่านนะครับที่เช่าหามาจากแบ่งปันจับต้องได้นะครับ ลองมาเปรียบเทียบดูนะครับ ผมไม่ได้ว่าพระผมแท้นะครับ ท่านลองมาเปรียบเทียบดูสภาพพื้นผิวจากความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ ท่านจะมองออกและท่านจะเห็นนะครับในสิ่งที่ผมสื่อออกไปนะครับ เพจเบญจวรรณเราไม่เน้นขายนะครับ ไปศึกษาให้แน่ชัดให้เด่นชัดให้แน่ใจก่อนนะครับก่อนจะ inbox หรือโทรหาผมโดยตรงก็ได้นะครับ เราเปิดแบ่งปันในราคากลางนะครับให้เช่าบูชาในราคากลางนะครับ ไม่มีนะครับ แบ่งปันจับต้องได้ราคาพันสองพันพระหายากนะครับ เกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวคราบไข โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆ พระเหรียญหล่อโบราณพิมพ์รัศมีข้างฐานบัลลังก์ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนื้อชินเงิน สวัสดีมีความสุขทุกๆท่านยามค่ำครับ